เชียงใหม่สุราษฎร์
โอ้งงงงลืมได้ไงวะเนี่ย
ก็ว่าแล้ว
แกเดือนหน้าเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยจะไปเที่ยวกัน
ที่ที่ไหนดี
ม่อนแจ่ม
เฮ้ย
คนไปเยอะมาก
โอ้กำลัง fever แล้วก็แบบในเฟซนี่คือกำลังแบบแชร์แบบกันเยอะมากเลย
ใช่
ว่าแต่ว่ามันอยู่ที่ไหนนะม่อนแจ่มเนี่ย
สุราษฎร์ที่จะบ้านี่แกไม่รู้
ยังไม่รู้ก็คือแต่เห็นแต่คำว่าม่อนแจ่มม่อนแจ่มแต่ก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดว่าอยู่ที่ไหน
แก ฉันว่าแกเข้าใจผิดกันหรือเปล่าม่อนแจ่มมันอยู่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอวะ
ที่ไหนตกลงเชียงใหม่สุราษฎร์
โอ้งงงงลืมได้ไงวะเนี่ย
ก็ว่าแล้วฉันก็ผ่านตามาอยู่ว่าเชียงใหม่เชียงใหม่ก็คุ้นๆอยู่ว่าเชียงใหม่แหละ
เออจำผิดจำผิด
เออดีดีดีเดี๋ยวนัดไปกันทั้งกลุ่มเลย
ไปกันทั้งกลุ่มเลย
แต่เธอไปด้วยนะ
ไปด้วย
เอาสิไปสิ
นี่เอางี้เดี๋ยววันนี้เราซื้อของเสร็จแล้วไปหาอะไรแบบของหวานกินกันดีกว่าอยากกินของหวานอ่ะ
เย็นๆนะเนาะ
อืมอยากกินพวกแบบบิงซูโอเคไหม เออบิงซู
ดีดีดีน่ากินน่ากิน
ฉันไม่ชอบกินเค้ก
เดี๋ยวขี้เกียจไปไดเอทอยู่นะ